มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว เมี่ยงเมี่ยงอีสาน วันนี้วันนี้ปลาจะตัวใหญ่เป็นพิเศษ อ้ำครับกินแล้วกิน คำใหญ่มาก กดแชร์กดไลค์ครับกดกดแชร์กดไลค์ อาหารพื้นบ้านนะครับอาหารพื้นเมือง กินผัก นี่เอาดูปลาเนี่ย อันนี้ตกตกได้คลองหลังบ้าน
วะ ไอ้บ้า ของหลังบ้านใครเขาจะกิน บ้าหรือเปล่านี่ หึ
เป็นล้อเล่นล้อเล่นครับซื้อมาจากตลาดครับ
ของนี้ให้เฉยๆยังไม่กินเลย
อ่ากินกินส้มตำส้มตำไม่มี ล้อเล่นครับไม่ได้กินส้มตำนะกินปลากินเมี่ยง เมี่ยงอีสาน หรือเปล่าไม่รู้นะ อ๋อหิวแล้วเนี่ย <laughs> กินกับสาวๆอยู่ สาวๆดูหน้า โอ้ยกิน อ่ากินแต่ปลานะถ้าถ้าวันไหนไม่กินปลานี่ไม่ถ่ายครับ
คนจนก็กินแต่ปลา
เออตกหลังบ้านเนี่ยแหละกิน
โอ้โห
อันนี้ก็ อ่า ใช้ใช้ผักคะน้า ผักคะน้าแล้วก็ หอม ผักชี ใส่เข้าไปในนี้ครับใส่ในห่อ แล้วก็กิน ปกติ ปกตินี่จะจะไม่ใช้ผักคะน้านะครับไอ้ผักกวางตุ้ง ปกติจะใช้ ผักกาด <coughs> โอ้แซ่บแซ่บหลายครับแซ่บหลาย
แต่วันนี้มันไม่มี ก็บอกไปสิ
ให้ดูให้ดูดูแล้วใครไม่ชอบก็กดลบเลยนะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องกดแชร์กดลบเลย พี่วันทำให้กินไหม ไอ้ย่ากดถูกใจด้วยเฮ้ยสาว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 ๆเข้ามาแล้วกดถูกใจหน่อยนะ อ่าใส่ต้นหอมนะ <coughs> ต้นหอมเข้าไปใส่ต้นหอม ใส่ข้าวปุ้นเข้าไปครับข้าวปุ้นอ่า
ใส่ปลา
ใส่ปลา ก็จะเป็น ปลานิล
น้ำพริก
ใส่น้ำพริกไปสับโคก สับโคกให้พริกมันเละ
เสิร์ฟ
เหมือนปลาสับเหมือนปลา ห่อด้วยผักกวางตุ้งครับ เมื่อกี้บอกผักคะน้า ผมกินนะอันนี้ พอนะ <coughs> ครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ได้กิน